สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Guardians คลาสสิค นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามา เปลี่ยนท่อเวฟ 110i นะครับ ก็เป็นท่อพาหมกนะครับ ซึ่งพี่ๆน้องๆอาจจะรู้จักกันดีนะครับ แต่ที่ เปลี่ยนเป็นท่อเดิมก็เพราะว่าตำรวจไล่นะครับนั่นแหละนะครับ ประมาณเหตุผลประมาณนั้นนะครับ ก็คือว่า แต่ก่อนไม่ใช่แต่ก่อนหรอกเมื่อเดือนหรือ2 เดือนที่แล้วเนี่ย ตำรวจ ไล่จับท่อมากนะครับเดี๋ยวนี้ รู้สึกว่า เพลาๆลงไปแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมา เปลี่ยนท่อกันดีกว่า ไปดูกันเลยครับไป นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนท่อกันนะครับ ท่อวางอยู่นี่แล้วนะครับ เคยฟังเสียงท่อกันแล้วเนาะ ก็นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา เปลี่ยนท่อกันดีกว่า ก็เปลี่ยนท่อแหละจะพูดทำไมว่ามาเปลี่ยนท่อกัน อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ที่เราจะต้องหยิบออกมาใช้กันเลย สำหรับเวฟ110ก็คือ เบอร์12ปัจจัย L แล้วก็เบอร์12เอาด้ามต่อด้วยก็ดีนะครับ เนี่ย เพื่อนผมเวลามันใช้กันไม่ค่อยเรียงบล็อก นะครับ พอไม่ให้มันยืมมันก็ว่าขี้หวง ใครเป็นมั่ง คอมเมนต์หน่อยนะครับ เดี๋ยวนะนี่เบอร์12โอเค ปิดครับ ไป เราจะถอดตรงนี้ออก1ตัวนะครับ กล้องผมมันจะอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนิดหน่อยนะครับ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูถอดกันเลยไป let's go กล้องไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ
ในกระดาษไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดแต่เป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมเรามั้ง
มันจะมีน็อตอยู่2ตัวใต้ล่างเป็นเบอร์12นะครับ เวลาขันก็ให้ออกไปซ้ายมือเรานะครับ เมื่อกี้ผมก็กะว่าจะพูดแล้วนะครับ แต่ว่า กลัวมันไม่ได้ยินนะครับ ก็เลยเอามาพูดในนี้ดีกว่านะครับ โอเคครับ ไปดูกันต่อเลยครับ
สมหวังก็ไม่รู้และมันไปฉันมาเจอเธอผู้ชายที่เซอร์เซอร์แต่เธอก็ยังมองเป็นคนธรรมดาไม่มีลำพีเอ็มแต่เธอจงใจ เย็นไม่นานก็คงมีเธอไม่ใช่ดาวบนฟ้าแต่เป็นดาวอยู่บนดินในนาอยู่กับฉันแต่ไม่นานคงจะชินกูเดินมาคนเดียวไม่มีแก๊งไม่มีทีมรับเปิดที่กระจอกจากสวรรค์กูจะปีให้เธอเป็นหนึ่งในใจตลอดถึงไม่มีรถสปอร์ตแต่เธอก็ไม่คิดจะถอดใจไม่รู้ว่าวันไหนใครจะจากไปถึงทางจะไม่ขาวเหมือนกับหลอดไฟสัญญาว่าชีวิตเธอจะปลอดภัยไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรจะมีเพียงเธอตลอดไปตลอดใจมีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอได้ไม่เหมือนคนอื่น
เชื่อไหมหลังจากผมเปลี่ยนท่อได้2วันน็อตท่อหาย2ครั้งเลย
ฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้งฝันที่คิดไว้คงเป็นได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวังมีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่น
ก็รถมันแรงให้ทำยังไงได้
สวยแต่ว่าใจสะอาดแต่เป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้งฝันที่คิดไว้คงเป็นได้แค่ฝัน
เหงาเหงาอยากเหลากบาลนะครับน้องๆ
นานเท่าใดแต่ใจจะไปหาแม้นว่าไกลเท่าใดเพียงเธอเป็นหนึ่งหาแม้นว่าเธอจะมีใครแต่ใจต้องไปหาแม้นว่าฉันจะอดตายแต่ใจไม่เหนื่อยน้องเป็นสาวเหนือสูงเหลือลิบเลี้ยวลมเหนือพัดเลี้ยวลอยเลี้ยวบนดอยที่เป็นหนุ่มน้อยยังเคยเฝ้าคอยอยากจะ
เมียมึงเลิกด้าน ผัวชาวบ้านคงปลอดภัย
เป็นร้อยและมีชายเป็นหมื่นแต่เธอนั้นไม่เหมือนคนอื่นเธอได้เขียนความคิดลงไปในกระดาษเธอก็
เย็ดเข้ ทรงดีเจก็มา
ฉันแต่ว่าเธอคงจะ
ทุกคนครับ ทุกคนครับ ผมมีอะไรอยากจะให้ฟังครับ พอดีผมเอาท่อไอ้นี่ออก เดี๋ยวเราจะลองมาฟังแบบ ท่อเพียวๆว่ามันจะดังยังไงนะครับ อยากจะลองฟังเสียงท่อเพียวๆดูมันจะดังยังไงนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อย่าลอกเลียนแบบนะครับเดี๋ยวลูกสูบพัง เฮ้ยเสียงมันแบบแปลกๆอะแบบแปลกๆ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเราจะมาใส่ท่อกันต่อเลยนะครับ อันนี้คือคั่นเวลาเฉยๆครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดู มันไม่ได้รั่วนะครับ ไม่มีลมรั่วนะครับ นี่ เวลาเพื่อนๆแต่งรถอันดับแรกนะครับ เวลาใส่แคมมันจะดังแก๊ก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  อันนี้ไม่ต้องตกใจนะรถไม่ได้พังนะครับเนี่ย มันจะมีเสียงแบบ แก๊ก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 เหมือน มันกระเดื่องวาล์วมันตีมันปั่นแคมนะครับ ก็ เวลาเพื่อนๆเปลี่ยนมาเนี่ยเพื่อนๆอาจจะตกใจเฮ้ยรถกูเป็นอะไรเนี่ยปกติไม่เคยเป็น บางคนก็อาจจะไปด่าช่างนะครับ ว่าช่างทำรถอะไร ให้นะครับ อันนี้น้องๆไม่ต้องตกใจนะครับ แคมแต่งมันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ โอเคครับนี่เก็บความรู้นะครับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ให้กับช่อง Guardians คลาสสิค แล้วก็เพจ Guardians คลาสสิค นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นท้ายคลิปดีกว่าเอาท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับ ตอนนี้มือเปื้อนหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างมือก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับขอขอบคุณนะครับสำหรับที่ ดูกันมาจนถึงคลิปนี้แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับผมจะพูดเสมอนะครับถึงว่าผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปแล้วนานๆที่อาจจะมาทำ โอเคครับงั้นไปก่อนนะครับบาย